สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับ poco M5s ตัวนี้จะเป็นมือถือ 4G นะครับที่เน้นบางเบาแล้วก็จอดีมากๆนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 7,999 บาทนะครับ มาจอ AMOLED แบต 5,000 ชาร์จเร็ว 30 วัตต์นะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะพกพาสะดวก เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เรามาเริ่มที่งานดีไซน์ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือถือที่แบบว่าเน้นความบางเบาระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 178.8 กรัม ความหนานะครับอยู่ที่ 8.29 มิลลิเมตรฝาหลังกับตัวเฟรมเครื่องครับเป็นพลาสติก ส่วนกระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass นะครับ งานดีไซน์ก็เป็นสไตล์โพโคนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ออกแบบมาสวยระดับหนึ่งเลยนะครับผม ปุ่มการควบคุมต่างๆอยู่ด้านข้างเครื่องนะครับ แล้วตัวปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพอร์ต Type C นะ ชาร์จไฟส่งข้อมูล แล้วก็มีพอร์ตตัวช่องหูฟัง 3.5 มาให้ด้วยนะครับ แล้วจะเห็นว่าเขามาเป็นลำโพงคู่นะครับ ด้านล่าง 1 ตัว และด้านบนอีก 1 ตัวนะครับ เป็นลำโพงคู่ที่อยู่ตรงขอบเครื่องตำแหน่งเดียวกันพอดีนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีพอร์ตตรงนี้อยู่นะครับ เป็น IR Blaster ก็คือเอาไว้แทนรีโมทคอนโทรลสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ พวกพัดลม แอร์ ทีวีพวกนี้นะครับที่ปกติเราใช้รีโมทกดเอานะครับ อันนี้เราสามารถใช้มือถือสั่งงานแทนได้เลย อันนี้เจ๋งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งโพโคเขาให้มาเกือบทุกรุ่นเลย น่าจะทุกรุ่นนะ ผมยังนึกไม่ออกเลยรุ่นไหนไม่ได้ใส่มาให้ ส่วนถาดซิมอยู่ข้างนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Triple Slot นะครับ คือใส่ซิม 1 ใส่ซิม 2 แล้วก็ใส่ Micro SD card ได้พร้อมๆกันทั้ง 3 อัน มาดูส่วนที่ผมชอบมากๆของรุ่นนี้นะครับ คือหน้าจอครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.43 นิ้ว ประเด็นก็คือตัวนี้เขาเป็นหน้าจอ AMOLED ด้วยนะ แล้วเป็น AMOLED ที่คุณภาพดีด้วยนะครับ คือสามารถแสดงผลแบบ HDR ได้ คือเข้า YouTube กดเลือกวิดีโอ HDR ตัวนี้ดูได้เลย แล้วแสดงคอนเทนต์แบบ HDR ด้วยนี่คือเจ๋งมากๆในราคาเท่านี้ได้จอระดับนี้นะครับ แล้วด้วยหน้าจอดีขนาดนี้นะครับ แถมมาพร้อมลำโพงคู่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นมือถือที่ผม recommend เลยนะสำหรับคนที่ต้องการมือถือเอาไว้ดูหนังดูคลิปในราคาประหยัดผมว่าตัวนี้ work จริง ซึ่งความสว่างตัวนี้นะครับ Peak Brightness ก็คือความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้ ซึ่งเขาจะแสดงผลออกมาเวลาเปิดคอนเทนต์ HDR เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,100 nits ส่วนความสว่างในโหมด Sunlight Screen ของเขาคือความสว่างในโหมดที่เวลาคุณเอาไปเจอแดดแรงๆ แล้วตัวนี้ทำได้อยู่ที่ 700 nits นะครับ ซึ่งที่ผมไปลองใช้จริงนะครับ ดูจากรูปได้เลย อันนี้ก็คือใช้งานกลางแดดได้มองเห็นนะครับ ของจริงจะสว่างกว่านี้นะครับ เวลาถ่ายหน้าจอเนี่ยครับมันจะ drop ลงพอสมควรเลยเวลาดูจากรูป โทนสีเขาก็มีมาให้ 3 โทนนะครับก็จะเป็นตัวโทนสดใสนี่ก็จะเป็นโทนปกติของเขานะ แล้วก็มีตัวอิ่มสีนะนี่คือเขาจะดันกราฟความแบบสดใสของสีแบบไปสุดทางเลยที่เขาทำได้มันจะสดใสที่สุด แล้วก็จะมีโหมดมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ 100% sRGB นะ ซึ่งผมจะชอบโหมดนี้เพราะว่าสีสันมันจะไม่จัดจ้านดูแลสบายตา หน้าจอมีเรื่องเดียวที่ต้องพูดถึงของเขาจริงก็คือตัว refresh rate ของเขามาแค่ 60 Hz นะครับ ก็อาจจะ ดูแล้วน้อยนิดนึงนะสำหรับมือถือยุคนี้ที่เขาไปกัน 90 120 เฮิร์ตซ์นะครับแต่ถ้ามองว่าเราต้องการหน้าจอที่แสดงผลสีสันได้ดีแถมสามารถแสดงผล HDR ได้ด้วยนะครับผมว่าคุ้มค่ามากๆ 60 เฮิร์ตซ์นี่พอเพียงต่อการพวกดูหนังอะไรสบายๆนะครับเล่นเกมอาจจะเอ๊ะนิดๆหน่อยๆนะครับต่อมามาดู part กล้องกันครับตัวนี้กล้องมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับกล้องหลักของเขาตัวนี้ 64 ล้านพิกเซล f 1.8 โฟกัส PDAF นะครับผมตัวถัดมาเป็นกล้องมุมกว้างนะครับ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ส่วนอีก 2 ตัวเป็น 2 ล้านพิกเซลทั้งคู่ ตัวหนึ่งเป็นตัวไว้สำหรับวัดความลึกทำพวกภาพหน้าชัดหลังเบลอส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง macro ครับตัวนี้ UI กล้องเข้ามาเขาจะให้เราถ่ายได้ 3 ระยะคือตัว 0.6 เท่า 1 เท่า แล้วก็ 2 เท่า 2 เท่าใช้การ crop sensor เอานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวโหมดภาพบุคคลนะครับที่เอาไว้ถ่ายภาพที่แบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมไปลองเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดแค่ภาพบุคคลนะเราสามารถไปถ่ายอย่างอื่นเขาก็ทำหน้าชัดหลังเบลอให้จานอาหารดอกไม้อะไรพวกนี้เขาทำให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีตัว Night Mode นะครับที่เอาไว้ถ่ายภาพกลางคืนซึ่งจริงๆแล้วตัวเซนเซอร์นี้คุณภาพถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับการถ่ายภาพกลางคืนแต่พอเปิด Night Mode ด้วยนะครับก็จะจัดการแสงสีได้ดีกว่านะครับดูตัวอย่างภาพที่ผมให้ดูได้นะครับลองดูที่ตรงตัวป้ายร้านข้าวผัดปูนะครับก็จะเห็นว่าพอเป็นโหมดธรรมดาเนี่ยป้ายมันสว่างกลายเป็นสีขาวไปเลยแต่พอเป็น Night Mode ปุ๊บเนี่ยเขาสามารถดึงสีสันของป้ายกลับมาแล้วก็ทำให้เราสามารถอ่านป้ายได้ด้วยนะครับพอเป็นภาพปั๊มน้ำมันเนี่ยครับก็จะเห็นว่าภาพที่ถ่ายด้วย Night Mode นะครับเขาจะจัดการเรื่องแสงเรื่องสีเนี่ยได้ดีกว่าได้ตรงกว่าภาพที่ถ่ายด้วยโหมดปกติครับอีกโหมดหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับคือโหมดเอกสารนะครับอันนี้คือเอาไว้เวลาเราถ่ายภาพพวกเอกสารต่างๆนะครับผลลัพธ์ออกมามันจะเหมือนเราแบบผ่านเครื่องสแกนเลยอันนี้คือดีมากๆนะครับช่วยเรื่องการทำงานได้เยอะมากเลยครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 4K 30 fps นะครับผมไม่มีการสั่นอะไรทั้งสิ้นส่วนกล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล f 2.4 นะครับสามารถถ่ายพวกหน้าชัดหลังเบลอมีแต่ง beauty นิดๆหน่อยๆให้ด้วยนะครับไม่หวือหวาอะไรวิดีโออยู่ที่ 1080p ครับสำหรับประสิทธิภาพตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตตัว MediaTek Helio G95 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชิปเซ็ตฝั่ง 4G นั่นเองแรมเป็น 8 GB LPDDR4X ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลให้มา 256 GB เลยครับเป็น UFS 2.2 ตัวนี้ test AnTuTu มาได้ 430,000 กว่าคะแนนนะครับผม ส่วนเล่นเกมเอาไปลองเล่น Call of Duty Mobile ดูตัวนี้ตัวระบบเองครับ suggest มาปรับกราฟิกสูงนะครับแต่ผมเล่นเองเนี่ยผมปรับลงมากลางนะครับผมว่ามัน balance เรื่องประสิทธิภาพความร้อนแบตเตอรี่อะไรได้ดีกว่าเซนเซอร์ต่างๆให้มาครบครันครับส่วนแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับตัวนี้ก็คือชาร์จได้แบบ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยในเวลา 30 นาทีส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็คือตัวนี้เขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากโรงงานแล้วก็มีเคสใสให้มาด้วยนะครับให้ดูนะครับเคส สูงกว่าหน้าจอนะครับเป็นช่องต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เซตชาร์จไฟ 33 วัตต์นะครับหัวชาร์จพร้อมสายชาร์จครบครัน สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว POCO M5s ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมมองว่าเป็นมือถือที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานทั่วไปได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คนที่ต้องการมือถือเอาไว้ดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับดูหนังอะไรพวกนี้นะครับ work มากรวมถึงใครที่แบบไว้เปิดแผนที่กลางแจ้งตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับส่วนที่ชอบที่สุดของเครื่องนี้ย้ำเลยครับก็คือตัวหน้าจอของเขานั่นเองนะครับที่เป็นตัวหน้าจอ AMOLED ที่สามารถแสดงผลระดับ HDR ได้เลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆนะครับในมือถือระดับราคาประมาณนี้นะครับผม poco m5s ครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์รายละเอียดแบบสเปคเต็มๆช่องทางการสั่งซื้อต่างๆไว้ที่คำอธิบายคลิปไปกดกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ